สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ LikeHeaven นะคะ วันนี้เรามา service ประจำปีนะคะ บ้านคุณแนนอุดรนะคะ ลูกค้าเก่าของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ สระนี้จะอยู่ขนาด สี่ เมตรคูณ เจ็ด เมตรนะคะ ในสระเราปูด้วยกระเบื้องพอตโต้นะคะ ลายธรรมชาตินะคะ นี่ขอบสระปูด้วยกระเบื้องพอร์ตเลนนะคะ อ่า แล้วก็จะมีบันไดสามขั้นฝั่งนี้เดินลงสระนะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งยาวสำหรับนั่งนวดผ่อนคลายนะคะ จากุซชี่สามหัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำสีฟ้าปิ๊งๆแบบนี้กันเลยค่ะ อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าน้ำล้นสวยๆนะคะ ปูด้วยกระเบื้อง จิ๊กซอว์นะคะ นี่สีขาวหินโรยรางน้ำก็จะเป็น ผสมสีนะคะ ฟ้าเทานะคะ นี่ เรามีทีมงานมืออาชีพ ประสบการณ์ทำสระว่ายน้ำมากกว่า สิบ ปีนะคะ มีบริการ service ประจำปีให้กับลูกค้าของเราทุกๆท่าน ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เรารับสร้างสระว่ายน้ำ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ม่านน้ำดีไซน์และ LikeHeaven คิดจะสร้างสระคิดถึงเราเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ